ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Real Gangster Crime 2 เองนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับเราเล่นเป็น Real Gangster Crime หนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นภาคสองที่ ลองเอามาเล่นดูนะครับเอาละเรามาต้องมาหาแจ็คสันก่อนสวัสดีแม็กเพื่อนยากเป็นยังไงบ้างพร้อมที่จะทำงานไหมเราชื่อแม็กใช่ไหมสวัสดีเพื่อนยินดีที่ได้พบอีกครั้งหนึ่งฉันพร้อมที่จะทำงานมากเลยแกรู้ไหมว่าบริษัทคาร์เทลเนี่ยต้องการที่จะมาเปิดสาขาที่เมืองนี้ และแกจำเป็นที่จะต้องไปหาพื้นที่ว่างๆมาให้เขาประมาณนั้นอ้าวแล้วก็ได้ปืนมาซะงั้น โอเคเอาปืนนี้ไปแล้วก็ไปเอากระสุนมาใส่ปืนนี้ซะเปิด store แล้วก็ทำตามคำแนะนำ store คือนี่ซื้อกระสุน ก็ภารกิจก็จะเหมือน Real Gangster Crime หนึ่งนะครับผมประมาณนั้นเลย อ่าตอนนี้ก็มีพร้อมทั้งปืนและกระสุนแล้วต่อไปต้องไปเช็ค power เอ่อเช็ค status เราใช่ไหมแล้วไปลองปืนใหม่ด้วยได้หุ้ยได้เลเวลขึ้นมาหนึ่งอันครับผมเอาอะไรครับเอาขับรถเร็วครับโอเค <laughs> มันเหมือน เหมือนเหมือน Real Gangster Crime หนึ่งเลยเราก็ยังเน้นเรื่องการขับรถเร็วอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเราไม่มีรถเลยเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงรถชนกันอยู่ตรงโน้น เราจะไปเอามอไซค์คันนี้มา มอไซค์มันโดนหนีบอยู่นะครับโอเค ไปได้ เรานี่มี skill ขับรถเร็วนะครับ อ้าวเดินมาก็ถึงแล้วนี่หว่า เรามารับภารกิจตรงนี้ใช่ไหม สวัสดีเพื่อนนายจะให้เราทำอะไรสวัสดีครับท่านผมชื่อแม็กแจ็คสันบอกให้ผมมาที่นี่สวัสดีแม็กฉันชื่อฟรีแมนฉันมีเป้าหมายจะให้นายไปจัดการให้หน่อยใครครับ เราต้องไปจัดการใช่ไหมเป้าหมายแรกก็คือไปจัดการไอ้แมงดาตัวอ้วนอืมไอ้คนที่ก่อผู้หญิงกินใช่ไหมมันอยู่ทางเข้าของ Uptown ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้ขับมอไซค์ไปเลยครับไปจัดการไอ้แมงดาไอ้แมงดาอ้วนเป็นผู้ชายที่ก่อผู้หญิงกินมันใช้ไม่ได้เราต้องไปที่ Uptown นะครับทางเข้า Uptown เองคำถามคือ Uptown อยู่ตรงไหนเป้าหมายอยู่ตรงไหนวะอยู่นี่เหรอไหนซูมดิ เช็คภารกิจกันนิดนึงครับ go to the pin point นี่ไง ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง ไปครับลุยครับ ขับมันพาเมืองอย่างนี้ไปเลย skill ขับรถยนต์เราก็ยังน้อยอยู่นะครับเรายังไม่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill มัน skill มันน้อยตรงไหนเนี่ยขับลอยขนาดนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะ up skill ขับมอไซค์เอ้ยไม่ใช่ขับรถให้เร็วไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าความเร็วสูงสุดที่เราจะทำได้นี่มันจะขนาดไหน โอเคเป้าหมายอยู่ข้างหน้านี่ใช่ไหม เตรียมเอาปืนออกมาก่อนดีกว่า จัดการไอ้อ้วนนั่นซะ แล้วก็เก็บ item มันมาด้วย ไอ้อ้วนไหนครับอ๋อนั่นเหรอ ภารกิจแรกเราคือฆ่าคนนะครับ ยิงเข้าไปยัดหน้าหนึ่งดอกเรียบร้อย กลับไปรายงานภารกิจกับมิสเตอร์ฟรีแมน เก็บของมา โอเค ได้เอกสารมาครับ แล้วเราก็กลับไปรายงานภารกิจนะ เฮ้ย ดาวขึ้นครับ ตำรวจมาว่ะ หนีสิครับ รออะไร เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เถื่อนเถื่อน โอ้โห เถื่อน โอ้โห หนีด่วนๆ โอ้โห ตำรวจใส่ไม่ยั้งเลย นี่แค่ดาวเดียววะเนี่ย ถ้าห้าดาวมันจะขนาดไหนครับ ไม่เอานิวเคลียร์ลงเราเลยเหรอ โอ้โห แค่ดาวเดียวพี่ พี่ก็เล่นซะยับเลย เอาละครับผม เป้าหมายอยู่ข้างหน้า กลับไปรายงานภารกิจกับมิสเตอร์ฟรีแมน แล้วเราก็จะน่าจะได้ ประสบการณ์นะครับ และเงินมาบ้าง ลองลองดูว่าจะเป็นยังไง อ่า ได้ อี เอ็กซ์ พี มาพันห้าได้เงินมาสองพันโอเค ขอบใจมากที่ทำงานนี้จนเสร็จ นายเก็บงานได้ดีมาก นี่คือรางวัลของนาย รับไป แล้วกลับไปหาแจ็คสันนะ แจ็คสันรอนายอยู่ พอไปหาเขาแล้วนะ กลับมาหาฉันภายหลัง ฉันมีอีกห้าคน ที่นายจะต้องไปจัดการ มิสเตอร์ฟรีแมนนี่ท่าทางจะเป็นในนี่นะครับ เป็นคนที่แบบศัตรูเยอะน่าดูเลยนะ งั้นก็กลับไปหาแจ็คสันแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม โอเค อัพอันนี้ครับ max speed เยี่ยมมาก อยากเป็นคนที่ขับรถเร็วนั่นเอง เราชอบเราชอบขับรถเร็ว อ๋อ นี่คือ safe house ของแจ็คสันเหรอ นี่ไงแจ็คสันอยู่นี่ เขาบอกว่าให้ไปที่รถของเรานะครับ รถของเราจะอยู่ที่ garage นั่นเองหรืออู่นั่นเองนะครับ โอเค รถสีเขียวคันนี้น่าจะเป็นของเรา เข้าไปเลย ขับไปที่จุดที่แจ็คสันกำหนดนะครับผม อ่ะ แจ็คสันว่ามา ไปที่จุดเป้าหมาย โดยที่ขับผ่านตัวนำทางทั้งหมด อ๋อ มันก็คือภารกิจทดสอบการขับรถนั่นเองนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขับเลยขับเลยจุด จุดก็เล็กเล็ก เอ้าชนไม่นี่อีก โอ้ไม่ยากไม่ยาก เรา up skill ขับรถเร็วมานะครับ เรื่องขับรถเร็วนี้ขอให้บอก โอเค ขับยาวไป skill ขับรถนี้ได้ผลครับ เป้าหมายอยู่ข้างหน้า ค่อยๆขับไปแล้วกันเนาะ รถมันขับยากนะครับ อ่า แค่นี้เราก็ขับมาถึงจุดนัดพบแล้ว สวัสดีเพื่อนแจ็คสันส่งฉันมานะครับผม อ๋อ คนนี้ชื่อบล็อก สวัสดีแม็ก อ่ะ เอาอาหารเช้าไป อ๋อ เรามาส่งข้าวให้บล็อกเหรอ โอ้ ขอบใจมาก ฉันสามารถที่จะสั่งข้าวเช้าจากนายอีกได้ไหมเนี่ย โอ้แม่งเรากลายเป็น Grab Food แล้ว ไม่ใช่ foodpanda นะเว้ย มาส่งข้าวส่งอะไรนะครับ เมื่อกี้ยังทำภารกิจฆ่าคนอยู่เลย เราเป็นนักฆ่านะ เอาแน่นอน ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็สั่งมาได้เลย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นโท หมดกันครับ ความเป็นนักฆ่าของเรา กาจะเป็นนักฆ่าโหดๆซะหน่อย แต่ก็เป็นได้แค่ Grab Food อาจจะต้องตั้งต้นจากการเป็นฟู้ดแพนด้าหรือไลน์แมนอะไรมาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรเราทำทุกงานอยู่แล้ว โอเคได้เงินมา สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี ดีมากเพื่อน นี่แหละงานส่งสินค้า ถ้านายชอบการขับรถแล้วก็ ฉันจะแนะนำที่ขับรถ อ่า ที่แข่งรถดีๆให้ นั่นใช่ไหมที่ขับรถดีๆของเขา อยู่ไหนครับ นี่ที่ขับรถดีๆนะครับ ไม่ใช่ที่ขับรถดีๆเป็นที่แข่งรถนะครับ ถ้าเราอยากจะแข่งรถให้เก่งๆแล้วก็เราก็ควรต้องอัพ skill การขับรถให้ดีขึ้นนั่นเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองไปรับภารกิจกับฟรีแมนอีกดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะให้เราไปฆ่าใคร สวัสดีฟรีแมน ภารกิจคราวนี้เป็นเสมียน อ๋อทำอาชีพเสมียนนะ เขามีเอกสารสำคัญที่ลูกค้าของฉันต้องการ นี่คือที่อยู่ของเขา หาคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าจัดการเขา เอาเอกสารนั้นกลับมาให้ได้ แล้วฉันจะจ่ายเงินให้นาย ภารกิจอยู่ตรงนั้นครับห่างไปอีกเจ็ดร้อยเมตร ลูกค้าของฟรีแมนนะครับ เสมียนคนนั้นเก็บงำความลับบางอย่างของลูกค้าของฟรีแมนเอาไว้ ซึ่งเราจะไปจัดการกับมันแล้วก็เอาเอกสารเล่มนั้นกลับมาให้ได้ มองหาคนเสื้อสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จัดการเก็บมันซะ ภารกิจไม่น่าจะยากครับ เอาละครับ เราจะเข้าไปอย่างเงียบเชียบครับ แล้วไปเก็บงานให้แบบเรียบร้อย แต่ก่อนหน้านั้นตรงนี้อะไรครับ ด้วยความใคร่รู้นะครับ ลงมาเก็บของก่อน อ๋อ ได้แมกนัม เอ็ม สามห้าเจ็ด ได้เป็นกระสุนปืนแมกนัมนะครับ แต่เรายังไม่มีปืนแมกนัมมาเด็เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปจัดการกับไอ้เสมียนคนนั้นก่อน นั่นไง คนเสื้อสีน้ำเงินอยู่นู่นครับ เราจะจอดรถไว้ตรงนี้ พร้อมที่จะหนีได้ตลอดเวลา แล้วเราก็จะคว้าปืนไปแล้วก็ไปยิงเก็บงานแล้วก็กลับบ้าน โอเค เป้าหมายอยู่นี่ ยัดหน้า ยัดหน้า โอ้เฮ้ย มันยิงสู้อ่ะ กลับไปหาฟรีแมนได้ เดี๋ยวก่อนจะกลับไปหาฟรีแมนเอาเงินมาด้วย ได้มาเก้าสิบหกเหรียญครับ รีบเพ่นด่วนๆครับ ตำรวจโหดมาก บอกเลย เราจะไม่เสี่ยงกับตำรวจเด็ดขาด ไปครับด่วนๆครับ เก็บงานเรียบร้อย คือก็ต้องบอกว่าเสมียนนี่มันไม่ใช่เสมียนธรรมดา มันเป็นเสมียนที่มีปืน มันไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาที่วันๆนั่งพิมพ์คอมอย่างเดียวแน่ครับ มันมีปืนยิงสวนเรามาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอา เอาสวยละ เฮ้ย รถพลิกได้ด้วย เออ พลิกกลับพลิกกลับ เยี่ยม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  เกมนี้มันมีระบบพลิกรถเองเหรอเนี่ย กลับไปหาฟรีแมนครับ ตอนนี้ดาวนี้จาก หนึ่งดาวนี่เป็นศูนย์ดาวแล้ว อ้าว กลับมาหนึ่งดาวอีกแล้ว เมื่อกี้ไปชนคนทีหนึ่งโอ้ฆ่าคนทีเดียวดาวขึ้นเลยเหรอ โหดไปไหม อ่า โอ้ย ได้ปืนใหม่ครับผม ได้เป็นแมกนัมมาครับ ไหนแมกนัมครับ อุ้ย มี มีคนมาตีเรา อะไรของมันวะ อะไรครับ มันทำอะไรของมันครับ เรากำลังจะดูแมกนัม เฮ้ย มันลุกขึ้นมาแล้ววะ มันสู้ครับ มันจะสู้กับเรา มันจะสู้กับเราได้ไงครับ อยากเล่นกับเราใช่ไหม ได้ โอ้โห มันวิ่งไวมาก จะยิงทันไหมเนี่ย มันวิ่งลงน้ำไปเลย มันกลัวเราขนาดนั้น โอ้โห ไปแล้วครับ ฆ่าไม่ได้ มันวิ่งเร็วยิงไม่ทันมัน แล้วปืนแมกนัมอยู่ไหนครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนไอคอนแมกนัมมันขึ้นมา นี่ไง โอเค ปืนของเราจากช่องนี้ที่เป็นปืนก๊อกธรรมดาก็จะเป็นแมกนัมนั่นเอง โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองประสิทธิภาพของแมกนัมดูแล้วกันนะครับ หาเหยื่อดีๆสักคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราลองฆ่าเขาดู ไอคนไม่ใส่เสื้อคนนี้แล้วกันนะ โอ้โห โอ้โห ยิงกันเละ เดี๋ยวก่อน ทำไมมันยิงเละกันขนาดนั้น โอเค เก็บของแล้ววิ่งหนี โอ้โหโอ้โห ตำรวจโหด ตำรวจเถื่อนมาก เราเกือบตายแน่ตำรวจยังตาม ตำรวจยังตามมาฆ่าเรา เฮ้ย เดี๋ยว เถื่อนเกินไปแล้ว ช่วยด้วยฟรีแมน ฟรีแมนก็ไม่ช่วยแล้วนาทีนี้ เฮ้ย ดาวมันหมดแล้ว ดาวมันหมดแล้วมันก็ยังตามมายิงเรา ตายเลย อะไรวะ เฮ้ยผมแล้วนี่ก็คือเกม Real Gangster Crime นะครับผม เป็นภาคสองนะ ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่อาร์มด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เกมนี้ด้วยนะครับ พี่อาร์มว่าจะเลือกเล่นสักภาคหนึ่งนะ อาจจะเป็น Crime หนึ่งหรือ Crime สองนั่นแหละ ว่าจะลองเลือกเล่นสักภาคหนึ่งนะครับผม จะเป็นภาคไหนนั้นก็อยู่ที่ยอดไลค์ของน้องๆแล้วนะครับ ว่าจะส่งให้พี่อาร์มเล่นภาคไหนนั่นเองนะ เอาละครับ พี่อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม